ขั้นตอนการเพิ่มคะแนนพฤติกรรมนักเรียนนะครับ การตัดคะแนนพฤติกรรมนักเรียนในระบบนะครับ ระบบติดตามนักเรียนนะครับ เข้าเว็บไซต์ คอวิว ดอท คอม นะครับ ใส่ username กับ password ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคลิกที่เมนูเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยครับ จะเจอเมนูอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่อง พี ซี นะครับ ก็จะแสดงเมนูนะครับ ดังรูปภาพนะครับแต่ถ้านะครับเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เมนูจะหลบอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ท่านนะครับ กดที่ สาม ขีดนะครับ เมื่อกด สาม ขีดนะครับ ก็จะแสดงเมนูให้ท่านเห็นนะครับ การตัดคะแนนความประพฤติหรือเพิ่มคะแนนความประพฤตินะครับ ไปที่เมนูคะแนนความประพฤตินะครับเมื่อคลิกที่เมนูคะแนนความประพฤติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลสายชั้นห้องเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณครูต้องการตัดคะแนนความประพฤติหรือเพิ่มคะแนนความประพฤติของนักเรียนนะครับ คลิกเลือกที่สายชั้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมเลือกสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ห้องนะครับ ผมเลือกห้องนะครับ ห้องทับสิบนะครับ กดที่เมนูค้นหานะครับเมื่อกดเมนูค้นหาแล้วนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลนักเรียนนะครับ ที่มีรูปภาพอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าห้องใดไม่มีรูปภาพอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ไปเพิ่มรูปภาพนักเรียนที่เมนูระบบช่วยเหลือนักเรียนนะครับ การตัดคะแนนความประพฤตินะครับ การตัดคะแนนความประพฤตินะครับ คลิกที่เมนูฝั่งขวามือนะครับคำว่าตัดนะครับสีแดงๆครับ ปุ่มสีแดงๆคลิกครับ หลังจากคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดของนักเรียนครับ สายชั้นห้องเรียนนะครับ คุณครูต้องการนะครับ ตัดคะแนนความประพฤตินะครับ ช่วงเวลาใดที่คุณครูสอนหรือพบพฤติกรรมนักเรียนช่วงเวลาใดนะครับ คุณครูก็เลือกนะครับ คาบเรียนที่คุณครูพบนะครับ เช่นนะครับ ผมพบนักเรียนนะครับ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับในคาบเรียนที่แปด ผมเลือกคาบที่แปดนะครับ ประเภทพฤติกรรมที่ต้องการตัดคะแนนครับ คุณครูเลือกนะครับ คลิกเลือกครับ เลือกรายการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พบนักเรียนนำอาหารเครื่องดื่มมารับประทานในห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ ผมเลือกรายการนะครับนำอาหารเครื่องดื่มมารับประทานบนอาคารเรียนนะครับ รายละเอียดครับ คุณครูก็พิมพ์ข้อมูลรายละเอียดครับ ยกตัวอย่างเช่นนำน้ำอัดลมมาดื่มในห้องเรียนนะครับ เมื่อใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็คลิกที่เมนูบันทึกข้อมูลนะครับ หลังจากบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ คุณครูก็จะเห็นรายละเอียดการตัดคะแนนของนักเรียนนะครับ ของนักเรียนมาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปที่เมนูคะแนนความประพฤตินะครับ เลือกสายชั้นนะครับ เช็คข้อมูลที่เราตัดคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกห้องครับ เมื่อสักครู่นี้เราตัดคะแนนห้องม หกทับสิบ ครับ คลิกเมนูค้นหานะครับ ก็จะแสดงนะครับข้อมูลนักเรียนนะครับ คะแนนที่เจอหักคะแนนนะครับ อยู่ปุ่มสีเหลืองนะครับ ปุ่มสีเหลืองนะครับ คลิกดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ คลิกดูรายละเอียดนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลนักเรียน แล้วก็รายการที่เจอหักคะแนนนะครับ คลิกปิดนะครับ ส่วนการเพิ่มคะแนนนะครับ การเพิ่มคะแนนนะครับ เหมือนกันครับ ไปที่เมนูคะแนนความประพฤตินะครับ แล้วก็มาที่เมนูฝั่งขวามือนะครับ ตรงเพิ่มคะแนนนะครับ คลิกที่คำว่าเพิ่มนะครับ คลิกที่คำว่าเพิ่ม เมื่อคลิกที่คำว่าเพิ่มนะครับ มันจะแสดงรายละเอียดข้อมูลนักเรียนนะครับ หัวข้อยกตัวอย่างครับ เราจะเพิ่มคะแนนให้กับนักเรียนนะครับ พบนักเรียนทำความดี เช่น พบนักเรียนกำลังทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ ก็พิมพ์รายละเอียดครับ หัวข้อทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ รายละเอียดความดีที่เราพบนะครับ รายละเอียดความดีที่เราพบ เราก็ใส่ข้อมูลไป เช่น ทำความสะอาดห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ คะแนนที่เพิ่มนะครับ คุณครูเพิ่มคะแนนให้ไปครับ ผมยกตัวอย่างครับ ผมเพิ่มให้ ห้า คะแนนนะครับ คะแนนความดีครับ ให้ไปเลย ห้า คะแนนนะครับ ภาพหลักฐานครับ คุณครูสามารถถ่ายรูปภาพนะครับ แล้วเลือก เลือกที่เมนูเลือกไฟล์ครับ จากนั้นก็อัปโหลดไฟล์เข้ามาครับ หรือถ้าไม่มีรูปภาพนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ครับนะสมมุติผมไม่ใส่นะครับ ผมคลิกบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะกลับมาหน้าข้อมูลนักเรียนนะครับ ตรงการเพิ่มคะแนนนะครับ การเพิ่มคะแนนนะครับ ก็จะแสดงคะแนนที่เพิ่มนะครับ เอาเมาส์มาคลิกนะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดการเพิ่มคะแนนนะครับ หรือคะแนนความดีที่เด็กนักเรียนได้ทำนะครับ เด็กนักเรียนได้ทำและคุณครูให้คะแนนไปนะครับจะแสดงคะแนนความดีที่คุณครูให้คะแนนนักเรียนไปนะครับ นี่คือขั้นตอนการเพิ่มคะแนนความประพฤตินะครับ และการตัดคะแนนความประพฤติของนักเรียนนะครับ